แมงวัน วันตอม แม่มาเด้อกินข้าวแม่ คุณแม่ชักพามิทมอย เพิ่นกะเวียกหลาย จักสิเกือเป็ด จักสิเกือไก่ จักสิกวาดเฮือน <laughs> อึกกระทึกอยู่ มื้อนี้กินข้าวเจ้า กับข้าวเปล่า กับข้าวหุง เอิ้นบ่ได้ก็ได้พี่น้อง อย่าได้ลืมเอาบ่วง แม่นแท้ๆ โอ้โห ได้แต่อันนี้มันก็ใหญ่พู้นเลยเนาะพี่น้อง หิวข้าว หิวข้าวแฮงแล้วลืมเอาบ่วง ไปเอาซ้อนก่อนเด้อพี่น้อง ต้องหลอกไปก่อนนะ มันเสียเวลามันไว หลอกไปก่อนพี่น้อง หลอกกล้องไปก่อน โอ้ย หัวเข่าบัดคาขาไปยังได้นะ โอ๊ย โอ้ย ขัดขาดิ โอ้ย คงกุคงกุ้ย สำงัวสิออกลูก ไปนั่งเมื่อคืน นั่งหลายแลน บีแข่งปั้นพี่น้อง ปั้นบีแข่ง แข่งปั้น นี่ลืมน้ำปลาอีกแล้ว พวกข้าวเจ้าเนาะ ต้องเอาน้ำปลาฉีดใส่ ยังจะบรรลุว่าเลยเสียงเนี่ย มื้อนี้กินแบบ คือจะมาเปื้อนๆ เลอะๆ ก้าง วิเคงพันน่ะจิบๆ ข้าวก็พอดี คักๆ แซ่บข้าวแฮง เว้าบ่ถืก มีแต่หิวข้าวยามนั้นก็ยามนั้น ลืมน้ำปลา อย่าง ก็เลยน้ำปลาเด้ น้ำปลาสิชนิดค่ะ แซ่บเลยพี่น้อง นาตาลีน่ะกินแบบธรรมดาเด้อ <laughs> จะคุยจะคน เสียงหัวสมัครคือชีมั่น คือชียืน คือชีมีเงินหลาย นางน่ะกินแบบธรรมดา บ่ได้กินคือหมู่นะ กินแบบธรรมดานี่แหละ กินคือหมู่น่ะ นางกินบ่คัก มันไวเนี่ย มันเฮ็ดแบบกินโชว์แล้วมันกินบ่คักพี่น้อง มันบ่คักนั่นแหละ มันบ่คัก มันบ่อิ่มว่าซั่นซะ อิ่มก็อิ่มบ่คัก มันมีแต่ลมเข้า แซ่บๆตอนนี้ แม่เพิ่นบ่กินไอ้แบบนี้นะ ลูกนั่นก็ไปเฮ็ดมันทันได้มา เฮ็ดเวียก แม่อยู่เรือนกับหลาน หลานชายไปเตะบอลหากะมา แซ่บได้พี่น้อง กินแบบธรรมดาธรรมดาแบบบ่ฟ้าวพี่น้องแซ่บได้ กินแบบนี้นี่กินแบบธรรมดาธรรมดาแบบเฮาบ่ฟ้าวล่ะ แบบบ่โชว์นะ แซ่บแบบเนี้ย แค่นี้ ตอนกินคลิปแกงหน่อไม้นะ คลิปซุปหน่อไม้นะก็หิวข้าวอยู่นะ แต่ว่าหากบ่กิน กินแต่ซุปหน่อไม้ดิบเปล่าๆ สิถ้ากินกับอันนี้ ท่านสาพนังหุงข้าว ถ้าอยู่ ถ้ากับอันนี้แหละ กับปลา อ๋อ มาเด้อแม่ ก็เป็นห่วงนางอยู่ งวกหน้างวกหลัง เอิ้นถามแม่ก่อน แม่ จะกินแล้ว แม่เพิ่นมักกินแบบนึงละ แม่น่ะมักป่นแจ่ว เพิ่นมักพี่น้อง คันว่าแกงเพิ่นก็ มื้อเช้าว่า เช้าแลงว่าเพิ่นแกงกะปู ก็แซ่บแบบเพิ่นหั้นแหละ เพิ่นแซ่บ แกงนัวเพิ่นก็ใส่น้อยเดียว เพิ่นบ่ใส่หลายนะ นาตาลีถ้วย เป็นงัวนางน่ะติ ช่ำพี่ด้วยแหละ กินแล้วก็ปวดหัวเข่า แซ่บ แซ่บ คุณว่าบุญบ้านนาตาลีเด้ บ่มีเงิน ไม่มีเงิน ตกใจเด้ ถ้าไปหาแซ่บเฮานัว นาตาลีแต่คันกินแบบนี้นะ แซ่บพอดี บ่ไวบ่พาวนะ กินแล้วก็สิซักผ้า ผ้าหลายๆ จักสินอน หรือบอกให้พัง ไปจมพูดปีก่อนนะ งัว ว่าขออนุญาตบักคำ งัวมันไล่คันมันแล่นเข้ามาว้า ปุ๊บเราก็บ่ทัน งัวผู้ชายไล่มันงัวแม่นะพี่น้องงัวแม่งัวเทิกไล่มันหั้นนะ เด็กแต่ว่าแล่นเข้ามาในกลางบนคนหลายๆนะ กำลังอันคนกำลังสินั่งประมาณ 5:30 ที่เขา 5:30 นี่แหละ ก็ยังบ่ค่ำปานใด งัวประจักไล่ก็มาทางใดสี่โต ปีก่อน ทั้งผู้ฮ้องทั้งผู้หัวหาลอตเตอรี่เราหัว หัวนั่งอยู่ไกลเนี่ย หัวคนที่หลบบ่ทันนะ มันปุดเข้ามาในวัดนะงัวเนาะ ลอตเตอรี่จะเคยแล้ว แต่ก่อนเคยมีงัวลาย งัวแม่อันตัวไรงัวเทิกไล่มันดีๆนะ มันยังบ่พอมันนะว่าซั่นซะ มันก็บ่อยากให้ มันก็เล่นมาคนพี่น้องงัวแม่นะให้เฮาได้ซอยมัน เฮาซอยมัน ลอตเตอรี่ก็บ่จักให้ซอยก็ไปปีนขึ้นโพน ปุ๊บมันอีก ขึ้นโพนก็ขึ้นน้ำจิบบ่ทันพี่น้องมันก็เลยนำก้นเฮานึกว่าแม่เนาะ แล้วจะมาไล่มันก็เซา แซ่บเด้ ไป พี่น้องก่อนจากอะ ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามให้นางด้วยพี่น้อง เขียนยังวะ เป็นกำลังใจให้นางพี่น้องเอ้ยเมื่อยเมื่อยคลิปนะ พนังมีแฮงจ้า ยามมื้อเช้าเปิดเบิ่งคลิป คอตกแฉะๆอยู่พี่น้องบ่มีกำลังใจเลย หากวิวนำบ่ค่อยขึ้นดอก เพิ่มในผู้ติดตามขึ้นมื้อละคนสองคนหากบ่ได้ขึ้นผู้ติดตามนะบ่ได้ขึ้นเป็นทิศสองทิศแหละ แต่ก่อนขึ้นมื้อละคนสองคน เอาละค่ะพี่น้อง เวลาก็จะหมอจอจันถึงห่วงหลังห่วงหลังคือคนอื่น ไปแล้วพี่น้อง คือยังอยากอยู่ มื้อหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สบายดี